สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ FC อยากจะให้ FC รู้หรือว่าช่วยออกความคิดและก็คอมเมนต์ใต้มาบอกพี่ว่าชีวิตของใครมีบุญมากกว่ากัน ระหว่างคนที่มีพ่อมีแม่พร้อมหน้าพร้อมตากับเด็กกำพร้าค่ะ พี่มีเรื่องที่จะพูด เพราะว่าพี่ฟังมาหลายต่อหลายชีวิตนะทุกคน ที่ตั้งแต่อยู่ในเมืองไทยจนมาถึงเดนมาร์กนะ พี่ก็ไม่คิดนะ พี่ก็อิจฉาเขานะ เพราะว่าพี่เป็นลูกกำพร้าเนาะ พี่เป็นลูกกำพร้าค่ะทุกคน พี่ถูกเลี้ยงมาจากไอ้พ่อ น้องของพ่อเลี้ยงพี่มาเนาะ แล้วระหว่างลูกกำพร้ากับพ่อแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ทุกคนคิดว่าใครมีบุญกว่ากันคะทุกคน พี่ก็อิจฉาเขานะ ที่เขามีพ่อมีแม่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ เพราะเขาจะได้เรียนสูงๆ พ่อแม่ส่งเสียให้เรียนเนาะ เราก็อิจฉาเขา เขามีเสื้อมีผ้าใส่งามๆ เนาะ เราก็อิจฉาเขา เพราะเราไม่มีอะไรเลยเนาะ เราเป็นลูกกำพร้าเนาะ ทีนี้พอพี่โตขึ้นมานะ พี่รู้สึกว่า พี่คิดว่าพี่เป็นลูกกำพร้าดีกว่า หรือว่ามีบุญกว่าคนที่มีพ่อมีแม่ หรือว่าทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน เพราะว่าพี่คิดว่าเมื่อก่อนนะ สมัยก่อนนะ พี่อิจฉาเขามากที่เขามีพ่อมีแม่นะ แต่พอมาทุกวันนี้พอเราโตขึ้นไง เราโตขึ้นเราเลยรู้ว่า เอ้ย มันไม่ใช่นะ ยิ่งคนไหนที่ทำมาหากินดีกว่าพี่กว่าน้องนะ พ่อแม่ก็จะมาเกาะเราอะ หรือว่าพึ่งเรา หรือมาให้เราเลี้ยง และทั้งๆ ที่เรานี่ไม่ได้เป็นลูกที่รักเลยนะทุกคน ทุกคนอย่าโกรธพี่หรือว่าพี่นู่นนี่นั่นนะ แต่ที่พี่รู้ๆ มานี่ คนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะ ส่วนมากจะเป็นลูกชัง ไม่ใช่ลูกที่พ่อแม่รักนะคะ เพราะว่าถ้าลูกที่พ่อแม่ไม่รัก เขาก็จะโกยเงินจากคุณนะไปให้อีกคนหนึ่ง อันนี้จริงไหม FC ถ้าชีวิตของ FC คนใดคนหนึ่งเป็นเหมือนอย่างที่พี่พูดน่ะ ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยว่า ระหว่างคนเป็นลูกกำพร้า กับคนที่มีพ่อมีแม่ อันไหนมีบุญกว่า นี่ที่พี่จะพูดคือเรื่องนี้ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น คือเรื่องนี้เพราะว่าพี่เป็นลูกกำพร้าและพี่ก็ฟังจากเพื่อน ตั้งแต่อยู่เมืองไทย ยันมาถึงนี่ค่ะทุกคน พี่เลยรู้ว่าดีแล้วที่พี่เป็นลูกกำพร้า เพราะว่าอะไร ไม่ต้องมาแย่งกันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พ่อแม่ไม่ต้องมาอ้างว่ามึงรวยนะ มึงมีผัวฝรั่งนะ มึงต้องส่งเงินให้กูนะ กูเป็นแม่มึงนะ กูเป็นพ่อมึงนะ ไม่มีค่ะ แต่เพื่อนของพี่อะสิ สองสามคน ไม่พอ สองสามคนบวกเป็นห้าคนแล้วค่ะทุกคน ไม่พอเป็น 10 คนเลยค่ะทุกคน เพราะว่าคุณได้ผัวฝรั่ง และส่งเงินไป และมึงไม่อายเขาเหรอ เนี่ย คำเนี้ย ดูเขาได้ผัวฝรั่งสิ เขามาสร้างนู่นสร้างนี่ให้พ่อให้แม่มึงอยู่ มึงอะอกตัญญู มึงได้ผัวฝรั่ง มึงไม่ได้ช่วยเลี้ยงพ่อบังเกิดเกล้าแม่บังเกิดเกล้ามึงเลยเหรอ มึงทำได้ไง นี่ มึงเอาแต่ชีวิตมึงเหรอ มึงไม่ได้คิดถึงพ่อแม่ที่คลอดมึงมาเหรอ นี่ ก็ส่งเงินไป เออ ส่งเงินมา เนี่ยเขากำลังขายที่ให้ ข้างๆ อะถูก เดี๋ยวแม่ซื้อให้ และเองแก่ตัวไป เดี๋ยวเองมา เองก็จะมาอยู่นี่ เองจะไปอยู่กับมันเหรอ เกิดมันตายไปแล้วเองจะไปอยู่เมือง ไปตายอยู่ประเทศมันเหรอ เองไม่กลับมาบ้านเราเหรอ มาซื้อที่ไว้ ส่งเงินมา พอส่งเงินไป ซื้อที่ เออ ซื้อที่ให้แล้วนะ นี่ เอาโฉนดมาอ้างนะ นี่ แม่ซื้อที่ให้แล้ว พ่อซื้อที่ให้แล้วนะลูก ตอนนี้ก็ส่งเงินมา แม่จะสร้างบ้านให้ นี่ และเป็นยังไงคะทุกคน ส่งเงินไปลูก และเป็นลูกชังด้วยนะ เพราะเขาไม่ได้รัก เพราะเขาเกลียด <laughs> ไม่รู้แหละ ลูกรักลูกชัง เขาเกลียดตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว จนโตเขาก็เกลียด พอส่งเงินไปให้แม่สร้างบ้าน รู้ไหม แม่เอาไปสร้างบ้านของเจ้าของ และก็ไม่ได้สร้างบ้านให้เขา แล้วเอาส่งรูปมาให้ดู ก็ส่งรูปบ้านแม่นั่นแหละมาให้ดู กับบ้านพ่อนั่นแหละมาให้ดู แต่ที่ดินก็เออ ที่ดินของมึง ปาก ทีนี้ลูกก็ไปเจอ ลูกก็เลยไป ลงไป แม่สร้างบ้านเป็นบ้านเจ้าของอย่างหรูเลยทุกคน แต่บ้านลูกนะนู่นป่า เป็นป่าขึ้นเต็มเลย ไม่มีใครดูแลเลย และคุณพูดอะไรได้ไหมคะ ไม่ได้ คุณพูดอะไรไม่ได้ แม่คุณ แต่ว่าเป็นแม่คุณ และแม่ทำอย่างนี้ได้ไง เออ มึงส่งมาอีก พอส่งไป แม่ เพราะว่าบ้านแม่ยังไม่เสร็จ เสร็จแต่โครง ใช้งบเยอะมาก พอส่งเงินไปอีก เอาสร้างบ้านให้ลูกแล้ว สร้างบ้านให้ลูกนะ แต่ลูกนะเหล็กก็เอาเหล็กถูกๆ กระเบื้องเอากระเบื้องถูกๆ ส่วนไอ้กระเบื้องเกรดเอนู่นไปปูบ้านแม่ กับบ้านพ่อ <laughs> พี่ไม่ได้นั่นนะ พี่ฟังจนพี่โอ้ย กูคิดดี กูดีแล้วที่กูไม่มีพ่อไม่มีแม่ คิดว่าอย่างนี้นะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะ เอาเงินไปส่งเงินไปนี่ ไม่ได้แม่คนเดียวนะทุกคน ไปแบ่งให้ลูกที่สุดที่รักด้วยนะ แบ่งให้ลูกสุดที่รักใช้ด้วยนะ รู้ไหม มันมีรถ มันออกรถออกเรือ รถป้ายแดงนะ เพราะเอามือสองไม่ได้อายคน ต้องเอาป้ายแดง และเงินใครคะ ก็เงินลูกชังนี่แหละ ที่ได้ผัวฝรั่งนี่แหละ ส่งไป แล้วเป็นยังไงคะทุกคน พอกลับไป ผัวก็รับไม่ได้ ผัวฝรั่งก็รับไม่ได้ นึกว่าบ้านจะเสร็จ พอกลับไปบ้านก็ไม่เสร็จ ผัวฝรั่งก็บอกเลยว่าให้เธอเลือก ว่าเธอจะเอาญาติเธอ หรือว่าเอาฉันกับลูก รู้ไหม เขาไม่กลับไปเมืองไทยอีกเลย เขาจะมาตายอยู่นี่เลย เพื่อนพี่อะ พอมาพูดกัน โอ้โห น่าสงสารนะ ถ้ามีพ่อมีแม่อย่างเงี้ย พี่ว่าพี่ไม่มีดีกว่า พี่ไม่มีดีกว่าค่ะทุกคน และตอนนี้พอได้ข่าวเป็นไง พิกงพิการและรู้ไหมว่าอะไร ก็โทรมาหาทางนี้แหละ โทรมาเพราะว่าอะไร เขาก็ติดต่อกับญาติอีกคนหนึ่ง ญาติทางพ่อที่เขาดี เออ ขอเบอร์มันหน่อยนะ ขอเบอร์มันหน่อยถึงจะเปลี่ยนเบอร์ ก็โทรมา บอกว่าพ่อป่วยหนัก แม่ป่วยหนัก พิกงพิการ มึงต้องช่วย นั่น แล้วมาตกอยู่ที่นี่ และไอ้ลูกรักลูกชังล่ะ ไอ้ลูกรักล่ะ หายจ้อย ไม่มีค่ะ และเขาทำยังไง เขาก็อยู่เฉยๆ แล้วก็ด่าเขาไอ้เนรคุณ ทั้งๆ ที่ตัวเองอะทำกับเขาไว้แสนสาหัส นี่คือพ่อกับแม่ของเพื่อนพี่ จนน้ำตาตกเลย มันไม่กลับแล้ว มันอยู่นี่แหละ มันตายอยู่นี่แหละ มันไม่ส่งกลับไปแล้ว บ้านนั้นก็ฝรั่งก็ให้มันร้างอยู่นั่นแหละ ไม่กลับไปแล้ว ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่าอะไร ทางนี้ลูกผัวทางนี้มีลูกมีผัวอยู่กับฝรั่งทางนี้ เพราะว่าทางนี้เขาก็ไม่ให้เราอดอยู่แล้ว ใช่ไหม และพ่อแม่เราน่ะ มาทำอย่างนี้ โอ้โห พี่นี่ ดีแล้วที่พี่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ พี่คิดนะ ทุกคน เพราะว่าอะไร มันตกอยู่คนที่ได้ผัวฝรั่งนะ แล้วก็ด่าว่าอีเนรคุณเนี่ย ทั้งๆที่เขาช่วย ช่วยจนใช้หนี้ใช้สินช่วยทุกอย่างเลย แม้กระทั่งน้องๆนะเขาก็ช่วย ยังไม่เห็นคุณเขาเลย อย่ามาคิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วรวยรวยรวย ส่งเงินมาดู นี่ค่ะทุกคนพี่ถึงจะทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาว่าชีวิตของใครมีบุญกว่า ระหว่าง คนกำพร้าพ่อกับแม่ กับคนที่มีพ่อแม่ ให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์พี่นะคะ แล้วก็ส่งมาเลยค่ะ พี่ไม่โกรธพี่ไม่ว่าหรอก ขอให้มีคนดูและช่วยคอมเมนต์ว่า เออ ถ้าบางคนมีพ่อแม่ที่ประเสริฐนะ พี่ก็โออโหสินะ แต่ถ้าเป็นพ่อแม่เหมือนกับที่เพื่อนพี่10คนนี่นะ พี่ว่าพี่เป็นลูกกำพร้าดีกว่าว่ะ เนาะเพราะยังไงก็ เราก็หาเลี้ยงครอบครัวของเราใหม่ ไม่ต้องไปหาเลี้ยงครอบครัวพ่อกับแม่ เนาะเพราะว่าเราเป็นลูกส่วนมากนี่คนที่ได้ผัวฝรั่งนี่นะทุกคน พี่ขอบอกเลยว่าเป็นลูกชังทั้งนั้น ลูกชังทั้งนั้นที่ได้ผัวฝรั่งอ่ะเขาไม่รักเราเลยเขาผลักไสไล่ส่งให้เราออกไปจากชีวิตเขาให้ไปอยู่ไกลๆนู่น ถ้าทุกคนที่ว่าไม่เหมือนพี่อย่างที่พี่พูดว่าทุกคนเป็นลูกรักของพ่อแม่มาคอมเมนต์เลยร้อยทั้งร้อยนะพี่บอกเลยประมาณ10คนคือลูกรัก ส่วนอีก90คนนี่เป็นลูกชังทั้งนั้นที่ได้ผัวฝรั่งนะ หรือว่าพี่พูดไม่จริงให้ทุกคนคอมเมนต์แล้วก็มาบอกพี่เลยนะคะ ว่ามันไม่จริง มันไม่จริงคุณเป็นลูกรักของพ่อของแม่ และคุณมาเอาผัวฝรั่ง เพราะเพื่อจะเลี้ยงพ่อแม่ของคุณ ไม่ใช่คุณมาเอาผัวฝรั่งเพื่อคุณหวังว่าตัวเอง ให้มันมีฐานะดีขึ้นอย่างน้อยเราช่วยพ่อช่วยแม่ไม่ได้เราก็ช่วยตัวเองได้ ให้เรามีดีมีกิน ของตัวเราเองหรือลูกเราหรือว่าบางคนส่วนมากก็จะมีแฟนไทยมาแล้วแล้วก็มีลูกจากคนไทยเนาะ แต่พี่ไม่มีเนาะ ก็จะเลี้ยงลูกของเราที่อยู่เมืองไทยใช่ไหม แต่ไม่ได้ทำว่า เพื่อพ่อเพื่อแม่ใช่ไหมทุกคนให้มาคอมเมนต์แล้วก็บอกพี่เลยว่ามันจริงไหมที่พี่พูด ว่าทุกคนทำเพื่อชีวิตของตัวเองและก็ลูกของเรา ไม่ได้เพื่อพ่อแม่แต่ถ้ามีพ่อแม่เหมือนเพื่อนพี่นี่10คนนี่พี่ว่าพี่ขอเป็นลูกกำพร้าดีกว่าค่ะเนาะ ถ้าพี่พูดจริงน่ะให้ทุกคนน่ะเขียนคอมเมนต์มาเลยแล้วก็กดไลค์ให้พี่กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะทุกคนว่าพี่พูดจริงไหมและพี่ก็จะทำคอนเทนต์นี้เพื่อว่าจะบอกว่าชีวิตของใครมีบุญกว่าระหว่างลูกกำพร้า กับคนที่มีพ่อมีแม่นะคะ คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาเลยแล้วก็ว่าได้เลยค่ะ ว่ามันจริงไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บาย